เมื่อวานที่เราขายไปใช่ไหมมันจะมีป้ายติดมา 10,100
ขนาดหน้าปัด 50 มิลรวมเม็ดมะยม
11,000 11,000 โอ้โหบิดถูกกว่าตัวต่ำสุดอีกเหรอ ขนาดเป็นตัวโหดแล้วนะ
ตัวนี้เท่มากพี่
บิดถูกกว่าตัวต่ำ
สายลมควันน่ะยังไง
ใช่
สุดอีกเหรอ
อ่ะ
แล้วพายน้ำฟ้าด้วย แล้วพี่นะ แล้วบิดกันโอ้โหยลูกเป็ด ลูกเป็ดขี้เล ชื่อเล่นชื่ออะไรลูกเป็ดขี้เล
ขอจำชื่อก่อน
ตัวใหญ่มากแล้วครับ
คุณ F16K
เป็นรุ่นใหญ่ของเอนิกิ
ขอชื่อเล่นหน่อยจ้า
ชื่อพีมครับเหรอ
ใครวะ ทีมไหน
หายไปแล้วหรือเปล่า
พี่ภู
อ๋อ
นำที่พี่ภู 4,500 บาทบิดต่อไป 5,000 ถ้าพี่ภูได้ราคานี้ไปยิ้มหวานเลยนะ
ถูกมากพี่
ยิ้มหวานเลยพี่ภู
ราคานี่ถูกมากเลย
ยิ้มหวานเลยอะ 4,500 ข้อที่หนึ่ง
เออ
ออกช็อปมาที่ 10,500 บาท และมีแค่เรือนเดียวเท่านั้น
อืม
ราคานี้ไม่มีทางซื้อได้
พี่รู้ไหมต่ำๆเรือนนี้เขาบิดกัน 7-8 พัน ตอนนี้อยู่ที่
มันตัวใหญ่แล้วอ่ะ
4,500บาท 4,500 บาทพี่เดินเข้าไปในช็อปคาซิโอนะพี่เพิ่งได้ตัวธรรมดายังไม่ได้เลยที่เป็นหน้าปัดเป็นหน้าปัด clean เลยอ่ะเป็นแค่เข็มอย่างเดียวเลย
อันนี้คือเป็นโมโนแกรมถูกไหม
โคโนกราฟ
ครับ
โมโนแกรม
เดี๋ยวก็จำได้ อีกแป๊บหนึ่ง พูดบ่อยๆพูดบ่อยๆเดี๋ยวก็จำได้
โมโนแกรม
เท่มากนะ เท่มากตัวลมดำอ่ะมือหนึ่งมีประกัน CMC ประกันเซ็นทรัล1 ปีกันน้ำลึก100 เมตร 4,500 บาทข้อที่2บิดต่อไป 5,000 4,500 บาทข้อที่3ระหว่างเสียงกระดิ่งใครใส่ราคาใหม่หนูขอให้ใหม่ไม่มีใครใส่หนูไปแล้วนะ
ก่อนจะไปเดี๋ยวจะให้ดูว่าตัวนี้พี่บิดถูกกับเบบี้จีจริงๆนะ
ก็ให้ดูเร็วเถอะเมื่อยมือ
ให้ดูว่าพี่บิดถูกกว่าราคาเบบี้จีจริงๆนะ
เบบี้จีออกช็อปมา 5,300 บาท
5,400ด้วยไหม5,300
ดูดิ
5,400ด้วย
ไม่มีใครใส่หนูไปแล้วนะไปแล้วนะ
ซึ่งตัวนี้มัน แพงกว่าเยอะมากอยู่แล้ว โอเค
มีไหม
ไม่มีปิดเลย
พี่ภูยินดีด้วยค่ะพี่ภูแคปหน้าจอเรียบร้อยแล้วแคปไปเห็นป้ายเห็นนาฬิกาชัดเจนแคปหน้าจอเรียบร้อยแล้วรบกวนพิมพ์ชื่อเล่นตามตัวเลข1ค่ะพี่ภู
เราควรจะให้สำรองทุกเรือน เพื่อกันไม่ให้เราเหนื่อย แบบสมมุติเขาพี่ภูบิดมาได้อย่างเงี้ย
ขาดทุนแน่นอนพี่
อีกคนนึงก็จะให้สำรองไว้
แต่ว่าร้านหนูเป็นร้านประมูล
จะได้ไม่ต้อง
เราอะ
เสียเวลา
ขาดทุนได้กำไรมันถัวกันไปต่อให้เรือนนี้ขาดทุนหนูก็ปิดให้พี่อยู่ดีพี่ภูถูกมากพี่ลมดำอ่ะพี่คิดดูว่าพี่ไม่เอากันเลยอ่ะ ขอสำรองหน่อย ชื่อพี่อะไรอ่ะ
พี่จ๋า
มันจะเป็นธรรมดาที่จะสำรองทุกเดือนอยู่แล้วนะ
พี่จ้าโอ พี่จ้าโอฝากแคปหน้าจอพิมพ์สำรองหนึ่งให้หน่อยค่ะพี่ภู
กันไว้
พี่จ้าโอฝากแคปหน้าจอและพิมพ์สำรองหนึ่งให้น้องปอยหน่อยพี่ภูแคปหน้าจอเรียบร้อยแล้วรบกวน add มาตามนี้สำรองพี่จ้าโอรบกวน add มาตามนี้เหมือนกันถ้าตัวจริงไม่ทักมาพี่สำรองก็จะได้รับไปเลยนะคะยังไงพี่สองคนรบกวนทักมาตามนี้เข้าไปตรงแอปสีเขียวกดตรงเพิ่มเพื่อนพิมพ์ @SPOYSHOP ใส่ at ด้านหน้าไม่มี at sign ด้านหน้าจะไม่เจอร้านหนูตัวนี้ตัว Y ใส่ shop ด้านหลัง @ สปอยช็อปส่งรูปหาแอดมินได้เลยทั้งสองคนพี่จ้าโอส่งรูปหาแอดมินบอกว่าสำรองนะคะพี่ภูส่งรูปหาแอดมินได้เลยขอบคุณค่ะ
พูด
เหนื่อย
หรือแรป นั่นพูดหรือแรป
เหรอไม่ได้หายใจเลยเมื่อกี้พูดอะ
ตัวต่อไปน้องรันลุย มาอีกแล้ว
รบกวนทักด้วยนะใครทักไม่เป็นรบกวนพิมพ์ถามเลยนะพี่ไม่ต้องอายนะ
ตัวนี้ช็อปมาจะแพงกว่าตัวผู้หญิงตัวแรกที่หนูปิดไปนะ ช็อปมันจะมา 7,000
มันมีคริสตัล
ใช่ อันนี้เขาจะเรียกว่า
เดี๋ยวเราเลื่อนเก้าอี้ให้
หน้าสปอร์ต
น้องเลื่อนเก้าอี้เข้าไปข้างในอีกน้องจะได้ไม่เมื่อยมือเลื่อนเข้าไป
อันนี้เขาถ้าหน้าตาแบบนี้เขาจะเรียกว่าหน้าสปอร์ตหน้าสปอร์ต
หน้าสปอร์ต
หน้าสปอร์ต
<coughs> มาแล้วค่ะ น้องเป็นน้องโปโลนะคะ หน้าสปอร์ตนะคะ ตัว สายนี่คือสี rose gold อ่ะฮะแล้วก็ กันน้ำ
30
30 เมตร มีประกัน จากที่ร้าน
ประกันช็อป
ประกันช็อป
1 ปี
1 ปี
แล้วก็วันที่ทางด้านขวา
อ๋อวันที่อยู่ทางด้านขวา เลข3อยู่ตรงเลข3นะคะ
เห็นไหมหน้าปัดตรงเนี้ยมันจะเป็นมุก
ไม่มีวันที่ฮะ
เห็นไหม มันจะเป็นมุกเห็นไหมเห็นไหม เนี่ย แบบนี้เขาจะเรียกว่าหน้าปัดมุกแล้วก็ตกแต่งด้วยคริสตัล
อ๋อ
มุกตกแต่งด้วยคริสตัลแล้วก็เป็นควอตซ์3
อ๋อ
เข็ม
มีพายน้ำ
มี
สปอยป่วยเหรอ
ทำไมอ่ะ
สปอยป่วยเหรอ
อายและสิงหาไม่และสปอยป่วยเหรอ ไม่แก ลุยเลยหนู
คิดถึงเราคิดถึงเราอีกแล้วสิงหา
สวยมากตัวนี้นะคะ ออกช็อปมาที่
สำรองทักมาอะ พี่ภูทักนะ
7,000
7,000 บาท หนูจะให้เปิดประมูลที่0 บาทบิดละ500นะคะ
สิงหาก็คิดถึงเราตลอดเลยอะเข้ามาก็ถามหาแต่เราอะสิงหา
เคาะแบบเคาะดังๆเลยก็ได้
นี่เดี๋ยวดู
<laughs> เคาะแบบดังๆเลยอ่ะให้ดู
อันนี้นะคะราคาออกช็อปนะทุกคนเห็นไหมว่ามัน 7,000 บาท
ลุยเองเลยหนู
มาเปิดประมูลที่0 บาท bid ละ500โปโลนะคะ bid ต่อไปที่1,000ค่ะ bid ต่อไปที่1,000เลยอันนี้คือผู้หญิงนะ
เดี๋ยวขายไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็จะรู้เองครับเดี๋ยวก็จะแบบว่าชินเอง
นี่ น่ารักน่ารักเลย พี่ลูกเกด
พูดซ้ำๆพูดไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ชิน
พี่ลูกเกด 2,000เลย bid ต่อไป2,000นะคะพี่ลีน่า bid ต่อไป2,000นะ2,500ค่ะ น่ารักนะ
เดี๋ยวจบตัวนี้ตามภูด้วย จบตัวนี้ก่อน
คุยอีกแล้วลูกเป็ดขี้เหร่อีกแล้ว
ตามภูก่อนแต่สำรองทักแล้ว
ตอนนี้นำอยู่เท่าไหร่วัดหน้าปัด ตอนนี้นำอยู่เท่าไหร่
2,500ครับ
บีต่อไปที่สองพี่ตัวนี้ออกเรือนนี้ออกช็อปมาที่ 7,000 นะเป็น rose gold ทั้งเรือนด้วย
40แล้วนี้น่ารักค่ะพี่เบียร์
ใช่
นี่
เรือนนี้จะเป็นคอลเลกชัน star น้องจะประดับตกแต่งด้วยคริสตัลด้านในเห็นไหมด้วยความที่น้องเป็นหน้าปัดดำแล้วก็ตัวเรือนเป็น rose gold เนี่ยพอพี่ใส่กับเสื้อผ้าไม่ว่าจะเป็นสีดำเสื้อสีดำแล้วใส่กับ
ตัดกัน
rose gold เนี่ยจะเด่นมากอยู่บนข้อมือหรือใส่กับเสื้อผ้าสีขาวก็ได้ ใส่
เสื้อสีดำ
พี่ พอขึ้นข้อมือก็จะสวยมาก เห็นไหม 2,000 บาทพี่ต้นสน bid ต่อไป 2,500 บาท พี่เรือนออกช็อป 5,000 พี่ก็ bid กัน 2,500 พี่ก็ bid กัน 2,000 เรือนออกช็อป 6,000 พี่ก็ bid กัน 3,500 เรือนออกช็อป 7,000 พี่ bid กัน 2,000 เจริญเจริญโยมฮัลโหล 2,000 บาทข้อที่หนึ่ง เอา
bid ต่อไป2,500นะ สวยก็รีบ bid เร็วค่ะพี่ลีน่ามันสวยนะคะ
พี่ลีน่า สวยนะ เรือนนี้อย่าปล่อยให้หลุดมือผ่านไปน้องมาพร้อมกล่องและใบรับประกันศูนย์ไทย1 ปีนะพี่ สวยนะเป็นทรงโรเล็กเลยนะ พี่ 2,500 ไม่แพงเลยพี่ราคาออกช็อปที่ 7,000 ครึ่งหนึ่งของ 7,000 คือเท่าไหร่ 3,500 บาทถูกไหมพี่จะ bid ต่อไปที่ 2,500 ยังไม่ถึงครึ่งของราคาออกช็อปเลยนะฉะนั้นเรือนนี้จะลดอยู่กี่เปอร์เซ็นต์พี่ลองคิดดู ถ้าพี่ไปซื้อหน้าช็อป 7,000
ใครคือโชคอะ
นะเอาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว
เขาบอกว่าเราเป็นเมียโชครถแห่ก็ท่านพี่ก็หนูบอกแล้วหนูไม่ชอบของดำไงหนูไม่เป็นเมียโชครถแห่โอ้ยตายแล้ว
มาอีกแล้ว
ก็พูดทุกวันเนี่ย โอ้ย
โชครถแห่เขาเป็นใครอะ
ไม่รู้เขาเป็นไม่รู้อะคนนี้ผมหยิกๆดำๆอะ โชครถแห่อะ
โอ้โห
เอา 2,000 บาท
พี่สปอยต้องคู่พี่สปอยพี่
ข้อที่สองสมา
เปา เท่านั้นแล้วแหละ มายัง มายัง ข้อ2,000ใช่ไหมคะเมื่อกี้ข้อ
ข้อที่สองแล้ว
2,000 ข้อที่ 3
บิดต่อไปข้อที่สามเรือน 7,000 มีกัน 2,000 เอา ไม่มีใครใส่เคาะเลยน้องรัน
มาหมดเสียงกระดิ่งไม่มีใครใส่ปิดประมูลนะ
ไอ้โปรไฟล์เป็ดนี่เหมือนจะสองรอบแล้วนะ
1 2 3
2,500 ข้อที่หนึ่ง
ข้อที่หนึ่ง
พี่กรุงสวัสดีค่
สอง
ถ้าเก่าก็
ะ
ขอบคุณค่ะ
ต้องบล็อกนะ ไม่ได้แล้วนะ
2,500ข้อที่สองไป
2,500ข้อที่สาม หมดเสียงกระดิ่งไม่มีใครใส่ปิดนะคะ
อย่างนั้นแหละ
เอาล่ะ
หนึ่งสองสาม
มีสองซ้ำด้วย
ปิดเลยปิดให้พี่กรุงพี่กรุงเป็นลูกค้าเก่าอยู่แล้วให้เอาป้ายพี่กรุงแคปเลยลูก
โอเค ฝากแคปแล้วใส่เลขหนึ่งให้ด้วยใส่ชื่อแล้วก็เลขหนึ่งขอบคุณค่ะ
โอเคเรียบร้อยแล้วพี่กรุงส่งรูปหาแอดมินได้เลยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ไหนถามหาไอ้ภูนี่
ไอ้ผู้
ถามว่าอยู่ไหม
หนูอะ ว่าแล้ว
มีลางสังหาว ลางสังหาวบอกแต่แรกแล้วคุณภู
ไม่มันไม่ใช่ลางสังหารเลยหรอกเหมือนว่าจะเคยเห็นด้วย เคยเห็นว่าบิดเล่นแต่ว่าไม่ได้บล็อกไง
ใช่หนูก็พูดกับพี่น้อง
เหมือนว่าจะเคยเห็นแต่ว่าไม่ได้บล็อกไง
อ๋อเรือนนี้พอดีพี่ก็เป็นลูกค้าเก่าอยู่แล้วพี่ไม่ต้องสำรอง
ถ้าแบบว่าใครเป็นลูกค้าเก่าก็จะไม่ต้องสำรอง
ไม่ต้องขายไม่ต้องขาย เชื่อเขา
เหรอ เนี่ย จัดการหน่อยบล็อกหน่อย ไอภูเนี่ย หลายรอบแล้ว เหมือนคือรอบแรกมันยังโอเคไง รอบแรกมันยังแบบ เข้ามาเฉยแต่ว่าถ้าสองรอบนี่คือมันเจตนาแบบไอ้นี่แล้ว
ไม่ดี
เจตนาแบบปั่นล้วนๆเลยอะ
แล้วตอบด้วยนะชื่ออะไรโน่นนั่นนี่
ถามก่อนยังอยู่ป่ะภูอะ
อ้าว
อ๋อพี่คนชื่อภูคนอื่นก็ไม่ต้องตกใจนะพี่ไอ้ที่เป็นรูปเป็ดอะ ไอ้เป็ดขี้เหร่อะ ไอ้เป็ดอยู่ป่ะไอ้เป็ดเรียกไอ้เป็ดแล้วกัน
อยู่ไหมคะ
ไอ้เป็ดอยู่ป่ะไอ้เป็ด แม่งไอ้เป็ด
เดี๋ยวเอาเองพี่เปียกบอกเขาปิดเรือนไหนมาวะ อ๋อมีสำรองอยู่ เรือนต่อไป
อีดิโก้
อีดิฟิต
เล่นมุกอันนี้เล่นมุก
ไปลูกไปต่อ
อันนี้เขาเรียกอะไรนะคะ
โคโนกราฟ
โคโนกราฟโคโนกราฟ
เดี๋ยวก็จำได้เอง
มาที่
ทำไมสำรองไม่ได้
Edifice นะคะทุกคนหน้าปัด chronograph นะคะหลักขีดนะวันที่อยู่ที่เลข
ทำไมสำรองไม่ได้
ไม่รู้ว่าเขาลืมบอก
4นะคะทุกคนสายสเตนเลสนะคะ กันน้ำ
ร้อย
100 เมตรค่ะประกัน CMG นะคะได้ที่ห้างเซ็นทรัลทุกสาขาทุกที่เลย ตัวนี้นะตัวนี้หน้าปัดโคโนกราฟนะคะถูกไหมอะ
หลักขีด
หลักขีดค่ะแล้วก็มี อะไรไม่รู้อะ
ของเบเซลสีดำ
ขอบ bezel สีดำค่ะ
ตัวนี้สามารถจับเวลาได้เป็นเสี้ยววินาทีนะเห็นไหมมันจะเขียนว่า1/10เนี่ยมันหมายถึงว่าจับเวลา1/10วินาทีตรงนี้จะเป็นหลักวินาทีจับเวลาได้1ชั่วโมงก็คือ60นาที ตามนี้เลยเนาะ นะครับ reset ตามนี้ปึ๊บนี่เลย หนูลองส่องผัดพายน้ำดู
พายน้ำค่ะมาแล้วค่ะพายน้ำแล้วนะคะนี่
หล่อมากตัวนี้นะครับเป็นหน้าปัดขาวนะครับตัดด้วยตัวเข็มดำตัดแดงซึ่งก็จะเป็นสีที่มันคล้ายๆกับตัวสีองค์กรนาซาเนาะนะครับ
ใช่
ใส่ขึ้นข้อจะหล่อมากสำหรับตัวนี้ใครชอบหน้าปัดขาวก็จัดได้เลยมา เปิดไปจ้ะ
เปิดประมูลที่0 บาท bid ละ500ค่ะ มีไหมมาเลย ต้องแก้มือให้หนูแล้วนะคน bid เล่นเยอะอ่ะ
หนูจะต้องเคาะด้วยตอนแบบ
นี่อ๋อใช่ใช่ใช่เปิดประมูลที่0 บาท bid ละ500ตอนนี้1,500นะคะ bid ต่อไป2,000นะมีใคร bid ต่อไหมมาเลยมาเลย อย่าลังเล ผู้หญิงไปเยอะยังคะน้องลาน
มีเรื่อยๆพี่ 2,000 บาท bid ต่อไป 2,500 บาทออกช็อปเกือบหมื่นนะพี่
2,500 อ๋อใช่
8,900 กว่าบาท
ราคาออกช็อปนั่นแหละค่ะ มี2,000ไปแล้วเหรอ อ๋อพี่ยู2,000 bid ต่อไป2,000 3,000ค่ะ bid ต่อไป3,000นะคะ พี่ยู bid ต่อไป3,000นะ
ใช่ออกช็อปนะ 8,900 กว่าบาท
เคาะเลยครับ
จะไม่เกิน3,000เหรอเรื่องนี้
เคาะเลยครับเคาะเลยครับ
3,500พี่ยูข้อที่1 bid ต่อไป4,000นะคะ ต่อไป3,500ข้อที่2มีไหมมีไหม3,500ข้อที่3 bid ต่อไป4,000นะ bid ละ 500โอเค
ไปรัวเลย
เอาแล้วนะหมดเสียงกระดิ่งไม่มีใคร bid ปิดเลยนะคะ1 2 3
มี1 2 3ด้วย มี1 2 3ตั้งให้ตั้งหลักก่อนด้วย
มีไหมคะ
แล้วก็บอกปิดด้วยโอเค
ปิดค่ะ นี่พี่ยูค่ะฝากแคปหน้าจอนะคะแล้วก็พิมพ์ชื่อตามด้วยเลข1นะคะ
พี่โต้งทันไหมพี่โต้งเขาใส่มา 4,000 อ่ะ ถามพอถ้าพี่โต้งเขาใส่มา 4,000 เนี่ยมันก้ำกึ่งน้องรันจะต้องถามคนในไลฟ์ว่า
ทันไหม
เรา ต้องถามว่าทันไหมเพราะว่า
ว่าเมื่อกี้หนูไม่ได้มองด้วย
ใช่เพราะว่าเราเน็ตเราเขาเรียกว่าอะไรเราเป็น host อ่ะเราจะช้ากว่าคนดูอยู่แล้ว
อ๋อ
เราจะช้ากว่าคนดูประมาณ3 วิทันไหม
โอเคทานอ่ะบิด
ถ้าทันเคาะใหม่ครับ
4,000ข้อที่1พี่ยูมา 4,000ข้อที่2
ระหว่างนี้ก็
อุ้ยเจ็บมือ
ต้องให้หยิบนาฬิกาขึ้นมาให้คนดูอยู่ตลอดครับ คน ป้ายเดี๋ยวเอาลงก่อนก็ได้ครับ โอเค
4,000ข้อที่3หมดเสียงกระดิ่งปิดนะ1
นั่นแหละ
2 3
<laughs> 1 2 3ด้วยไม่เหมือนใครนี่เว้ยไม่มีใครเขาทำนะ1 1 2 3อ่ะ
มีไหมคะ1 2 3
มี1 2 3ปิดด้วย
ให้เตรียมตัวแล้วว่าจะปิดแล้ว
โอเค โอเคปิด
พี่ต้นใช่ไหมคะพี่อะไรนะต่อต้นอะไรเมื่อกี้
พี่โต้งมั้ง
พี่โต้ง
พี่โต้ง แล้วก็
พี่โต้งค่ะ
อย่าลืมให้สำรองด้วยทุกเรือน
ฝากแคปหน้าจอให้หน่อยนะคะแล้วก็พิมพ์ชื่อตามด้วยเลข1นะคะแล้วก็พี่ยูนะคะสำรอง ใส่สำรองให้หน่อยนะคะแคปหน้าจอแล้วก็พิมพ์ด้วยเลข2นะคะเลข 1เลข1เหมือนกันค่ะแต่ว่าทักหาแอดมินบอกว่าเป็นสำรองนะคะ
เลขหนึ่ง
พี่ต้นอยู่ไหมคะ ฮัลโหล พี่ต้นแคปให้หน่อยครับ พี่โต้งอ๋อพี่โต้งพี่ต้นอยู่นั่นแหละ โอเคค่ะพี่โต้งขอบคุณค่ะ
ทีนี้พี่โต้งแคปแล้วก็เหลือพี่ยู
พี่ยู
สำรอง
โอเคพี่ยูขอบคุณค่ะทักหาแอดมินได้เลยนะคะที่แอปเขียวนะคะเพื่อนๆใส่ at sign นะคะ SPOYSHOP นะคะ ทักเลยนะคะทักเลย
เอ๊
ขอบคุณค่ะ
เก่งมากเก่งมาก
ทักเลยนะคะทุกคนทักเลยค่ะ
เอาตัวต่อไปหนูอย่าขี้เกียจ
อ้าว
ไป
ก็น้องรันขายไง
เอาล่ะต้องรันต่อเลยต้องรันต่อเลย
เออแล้วเดี๋ยวเขาขายตรงนี้ให้
อันนี้เริ่มรู้ใช่ไหมขอบ bezel
ขอบ bezel หน้าปัด เม็ดไม่ใช่อี หลักจุด วันที่เลข3
สายถ้าเรียกง่ายๆก็คือสายสแตนเลส
สายสเตนเลส
oyster ยากไปไหม
อย่า
ออย
oyster
ไม่ต้องขนาดนั้นหรอก
คือหอยอะ หอยที่เรากินอะ oyster เขาจะเรียกว่า oyster
โอเค
ไม่ต้องขนาดนั้นหรอก
ดีแล้วหนูจะได้เป็นไงพี่ฟอง
ต่อเลยนี่ FC บอกว่าต่อเลยจะได้เก่งเห็นไหม ต่อเลยต่อเลย
มากันที่แบรนด์นี้นะคะ แบรนด์เดิม US Master Polo Club นะคะ ตัวนี้นะหน้าปัดสีดำนะคะ หลักจุด ใช่ไหมคะหลักจุดนะคะ สายเป็น Oyster ทำไมเขาถึงเรียกว่า Oyster ล่ะ
มันมาจาก รุ่นของ Rolex Oyster ครับมันเริ่มต้นที่ Rolex เขาเรียกว่า Oyster เหมือนกับดำน้ำเกี่ยวกับพวก
อ๋อ
ของใต้น้ำแบบดูหอยหรืออะไรเงี้ย Oyster
กันน้ำ30 เมตรนะคะ นี่ดูภายน้ำ
ตัวนี้เพิ่มเติมนิดนึงเขาจะเรียกว่า Baby Tuna มันจะเป็นชื่อเรียกของตัวหน้าปัด ซึ่ง Baby Tuna เนี่ยนะครับตัวเคสเนี่ย มันจะมีการแบบยื่นออกมาแบบนี้นะครับน้องรันเปิดไฟหน่อยก็ได้ครับ
อ๋อ
มันจะมีการยื่นออกมาแบบนี้นะครับเพื่อมันเป็นนาฬิกา diver เนาะนะครับซึ่ง Baby Tuna เนี่ยมันจะสามารถที่จะกันพวกการชนของพวกโขดหินนะครับหรือว่าปะการังได้นะครับก็จะสามารถปกป้องนะครับตัวกลไกนาฬิกาด้านในได้เนี่ย
อ๋อ
Baby Tuna ทำไมเขาถึงเรียกว่าทูน่านะครับก็คือเนี่ย หน้าปัดของเขามันจะคล้ายๆกับกระป๋องทูน่า กระป๋องทูน่าที่เรากินน่ะ
อืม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 
นะครับเขาเรียกว่า Baby Tuna แบบนี้ นะครับอย่างที่บอกเนาะขอบ bezel นะก็สามารถหมุนได้ bezel ที่อยู่บนหน้าปัดของตัวพวกดำน้ำเนี่ยนะครับเขาหมุนเพื่อให้ดูเวลาย้อนหลังในการดำน้ำของถังออกซิเจน เพื่อความปลอดภัยเนาะอ่ะ
อืม
น้องรันลุยเลย
โอเคค่ะ เปิดประมูลที่0 บาท bid ละ500นะคะ ตัวนี้
ใช่เหมือนกระป๋องทูน่า
ไป
เคน
bid ต่อไปbid ต่อไป1,500นะคะ
เดี๋ยวก็เก่ง
พี่ต้นสนขอบคุณค่ะ bid ต่อไป2,000นะคะ
ไปเรื่อยๆ
พี่50นี่คืออะไรเหรอคะ bid ต่อไปที่2,000นะคะ
มีจีจ๊ะแล้วนะ พอบิดมา50 บาทนี่จีจ๊ะนะตอนเนี้ย
เออ ไม่ได้แล้วนะ
จีจ๊ะแล้ว50คืออะไรคะ แต่ไม่พูดออกไปนะแต่มีจีจ๊ะ คนอื่นอาจจะไม่ได้ยินแต่ผมได้ยินแน่นอนเมื่อกี้ มีจีจ๊ะด้วยจีจ๊ะ
ออกช็อปมา6,000อีก10 บาท 6,000
คุณริวสุกะคุณเล่นกับผมได้นะคุณเล่นกับซ้อไม่ได้นะผมจะบอกให้คุณริวสุกะ คุณเล่นกับซ้อไม่ได้นะ
bid ต่อไปที่2,000นะคะ เดี๋ยวนะนี่อยู่ที่ใคร พี่ โยนแล้วครับขอบคุณครับพี่โต้ง
ถ้าขึ้นข้อหล่อๆก็ต้องข้อผู้ชายเดี๋ยวผมขึ้นข้อให้ดู
บิดช่วยกันบิดหน่อยส
ทูน่าทูน่า เห็นไหมิ หน้าทูน่าหล่อมากอยู่แล้ว นะครับช็อปเกือบ 6,000 เอาไว้ง่าย เลยตัวนี้เนี่ยพี่บิดอยู่ 1,500 ใช่ไหมผมให้ราคา 3,000 เลยพี่ลองไปเดินห้างดูพี่หาหล่อขนาดนี้ได้ไหม หาไม่ได้แน่นอนพี่100 เรือนจะเจอสักเรือนหนึ่งอะที่หล่อขนาดเนี้ยถูกต้องไหมพี่ลองไปเดินหาดูนะ 3,000 3,500 4,000 ซื้อไม่ได้อยู่แล้วนาฬิการะดับนี้
ใช่ มีต่อไป2,000
เคาะเลย ถึงแม้ว่า
1,500ข้อที่หนึ่ง
มันจะถูกก็เคาะไปเลยครับ เพื่อเราจะได้ไปตัวอื่นต่อ
เอาย่างมาแล้วนะ2,500ข้อที่สองเอ้ย1,500ข้อที่สอง บิดต่อไป2,000นะ มีไหมคะ1,500ข้อที่สามบทเสียงกระดิ่งไม่มีใคร ใจสีดำ ต้องเป็นบิดละ500ค่ะต่อไป2,500 2,500ได้แต่2,600ไม่ได้ใช่ไหมคะ
ใช่2,500ได้
เขาบิดมา 1,500 พี่ใจสีดำบิดมา 2,000 ก็พอแล้ว พี่จ๋าบิดทีละบิดก็ได้ บิดมา 2,000 ก็ได้ครับไม่ต้องสอง
พี่ใจสีดำ2,500แล้วกันค่ะช่วยพิมพ์มาใหม่ให้หน่อยได้ไหมครับ บิดจริงหรือเปล่า หนูจะได้คอถูก
ไม่ตอบด้วย ถามแล้วไม่ตอบด้วยฮะ มาอีกแล้ว
ยังไงอ่ะ
มาอีกแล้ว
ไม่งั้นหนูจะเคาะที่1,500นะเร็วๆ
ใช่อย่างนั้นเราก็ต้องเคาะที่ 1,500
โอเคค่ะหนูเคาะที่1,500นะคะ เสียงกระดิ่งไม่มีใครบิดปิดนะหนึ่งสอง
เดี๋ยวนะพี่ใจสีดำบอกว่าพร้อมครับหมายถึงว่าพี่บิดมาใหม่ได้ไหม ผมเข้าใจว่าพี่พร้อม 2,600 แต่เราไม่เอา
ใช่
2,600 พี่
พี่ต้องบิด 2,500
เอา 2,500
มันจะได้ลงเลขถูกพี่ คนต่อไปเขาจะได้บิดง่าย
นิ้วอาจจะผิดพลาดนิ้วเบียด
พี่พิมพ์ใหม่พี่พิมพ์ใหม่เป็น 2,500 พิมพ์ใหม่พี่พิมพ์ใหม่ พอพี่พิมพ์มา 2,600 เราบิดละ500ไง
ใช่มันไม่ได้
มัน
มันผิดกติกา
ไม่ลงบิดอะพี่
เขาคนจีนเขาบอกแล้วเขาซื้อเขาโอน
คนจริงอะ
ขอบคุณค่ะ2,500ข้อที่หนึ่ง
โอเค มันจะได้ลง ล็อก
2,500ข้อที่สอง2,500ข้อที่สาม
เออ
หมดเสียงกระดิ่งปิดเลยนะ
เออ เออปิด
หนึ่ง สอง สามปิดแล้ว
ไปพี่หัวใจสีดำ
พี่ใจสีดำค่ะ แคปรูปแล้วก็พิมพ์ชื่อเล่นตามด้วยเลขหนึ่งให้หน่อยค่ะ
ทั้งหมด
ชื่ออะไรคะ
แคปหน้าจอเห็นป้ายเห็นนาฬิกาชัดเจนแคปหน้าจอเรียบร้อยรบกวนพิมพ์ชื่อเล่นตามหมายเลขหนึ่งค่ะพี่หัวใจสีดำ รบกวนแคปหน่อยพี่อย่าบิดเล่นกับน้องรันนะพี่
พี่ น้องรันน่ะ เขากว่าจะได้สักเรือนหนึ่งกว่าจะพูดได้สักเรือนหนึ่งอ่ะ พี่ไม่สงสารน้องเลยเหรอ
เอาแล้ว
น้องเขาตั้งใจอ่ะ พี่ไม่สงสารน้องเลยเหรอ เนี่ยเป็นซะอย่างเงี้ย ก็เป็นซะอย่างเงี้ย
เขาดูโตนะ
ใช่ไหมล่ะกว่าหนูจะหยิบขึ้นมาพูดสักเรือนหนึ่ง ถูกไหมล่ะ
สำรองที่พี่ 1,500เดี๋ยวนะ1,500
เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย
พี่หัวใจสีดำทำไมไม่แคปล่ะพี่
พี่ต้นสน
เนี่ยแค่นี้ยังแคปไม่ได้เลยโอ้โหแล้วมาบอกก็พร้อม
โอ้ย มันคือคนเนี้ย
เด็ก
มันคือเด็กเว้ย มันคือเด็ก มันคือเด็ก
แคปแล้วครับบอกว่าแคปแล้วช่วยพิมพ์ชื่อตามด้วยเลขหนึ่งให้หน่อยไง ช่วยพิมพ์ชื่อตามด้วยเลขหนึ่งแล้วก็
เด็กไม่ไปนอนเหรอลูกหนูไม่ไปนอนเหรอลูกไม่ไปโรงเรียนเหรอลูก
หนูซื้อจริงหรือเปล่าถ้าซื้อไม่จริงจะได้
ไม่ต้องพูด
ขายคนอื่น
จะได้ไม่จริงไม่ได้ไม่ต้องพูด
อีแก อีกแล้ว ต้องเจอน้องรันเตะก้านคอสักทีนะกูว่า
ยังไงเนี่ย เดี๋ยวครับผมจะ
อะไรวะ
พี่มีใครรับแทนไหม มีใครรับแทนไหมพี่มันปิดไปที่
จบไป
2,500 เอาแค่ 2,000 มีใครรับไหมพี่
2,000 พออ่ะใครจะรับแทนแคปหนึ่งเลยพี่
เอาสงสารน้องรันหน่อยพี่ใครรับแทน 2,000 บาท ออกช็อปไปที่ 6,000 พิมพ์ชื่อเล่นตามด้วยเลขหนึ่งเลยพี่
น้องไม่ใช่ไอ้ปอยไม่ใช่ผมพูดแป๊บเดียวผมก็จบแต่น้องกว่าจะพูดจบเรือนหนึ่งพี่
มีใครรับไหมพี่ออกช็อป 6,000 มันปิดไปที่ 2,500 หนูเอาแค่ 2,000 มีใครรับไหมพี่ถ้ารับพิมพ์ชื่อเล่นตามหมายเลขหนึ่งถ้าไม่รับผ่านเลย เอาลงเลยน้องรัน
อ่ะผ่านเลยครับผ่านเลย อุ้ย น้องรันโดน
อ๋อพี่โอเคพี่ซัน
บ่อย เหมือนกันนะ
รับ พี่ซันแคปหน้าจอส่งรูปหาแอดมินได้เลยเรือนนี้พี่ซันไม่มีค่าส่งแล้วนะ
โดนบ่อยเหมือนกันนะ
พี่ซันแคปรูปส่งหาแอดมินได้เลยค่ะ
ขอบคุณคร
โอเคขอบัคุณค่ะพี่ซันเดือนนี้ไม่มีค่าส่งแล้ว
บ ขอบคุณมากๆนะคะ
มันก็ต้องมีอะน้องคนที่ไม่ชอบเราอะ
นะ
มันต้องมีอยู่แล้ว
นี่
คนที่แบบเห็นแล้วแบบไม่ชอบอะ ก็มาเล่นทางอ้อมอย่างเงี้ย บิดเล่นอย่างเงี้ย
ก็
มันก็มี
เอาไปเข้าห้องน้ำก่อนน้องรัน
ใครโทรมา
มาเราจัดการให้
เว้ย